วุ้นเส้น นี่ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ จะผัดผักแล้วก็ ใส่ไข่นะคะใส่วุ้น เมนูวันนี้นะคะ จะผัดผักแล้วก็ ใส่ไข่นะคะใส่วุ้นทำรสจัดนะคะ รสเค็มก็เราก็ ไม่ต้อง มื้อนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ รสดีไปนิดนึง ก็ ไม่ต้องจ้าตามด้วยผักค่ะนี่ค่ะ ผักใส่ไปเลย เราชอบกินผักค่ะ มื้อนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นแล้วก็ นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ นี่จ้าน้ำตาลใส่น้ำตาลไป นิดนึง ทำรสจัดนะคะ รสเค็มก็เราก็ ไม่ต้อง เมนูวันนี้นะคะ จะผัดผักแล้วก็ ใส่ไข่นะคะใส่วุ้น เอารสแบบ พอดีพอดีค่ะจืดๆนะคะ เหมาะสำหรับวัยอย่างเราๆนะคะ เมนูวันนี้นะคะ จะผัดผักแล้วก็ ใส่ไข่นะคะใส่วุ้นติดบ้านไว้แล้วเนาะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มื้อนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เอารสแบบ พอดีพอดีค่ะ จืดๆนะคะ เหมาะสำหรับวัยอย่างเราๆนะคะ ไข่ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่สักคนไข่ จ้า คนกระเทียมไปเนาะ ทำรสจัดนะคะ รสเค็มก็เราก็ ไม่ต้องผงนัวจ้า ก็ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปเมนูอาหาร เมื่อไข่ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่สักคนไข่เมนูนี้ง่ายๆค่ะ แค่นี้เราก็อิ่มแล้วค่ะแค่นี้เราก็อิ่มค่ะ เป็นเส้นจ้ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่กระเทียมไปเลย กระเทียมกระเทียม ผงนัวจ้า ก็ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปเมนูอาหาร เมนูที่ทำง่ายแล้วก็เด็กก็ชอบทานค่ะ นี่จ้า ไข่เราก็มี จ้า คนกระเทียมไปเนาะ ทำรสจัดนะคะ รสเค็มก็เราก็ ไม่ต้อง นี่ค่ะ ก็จะตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้น นี่ค่ะ ก็ซอสไปหน่อย คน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  นี่จ้า ง่ายๆค่ะเมนเส้นจ้ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่กระเทียมไปเลย กระเทียมกระเทียม ก็ เรียบร้อยค่ะ เอารสแบบ พอดีพอดีค่ะจืดๆนะคะ เหมาะสำหรับวัยอย่างเราๆนะคะ ผงนัวจ้า ก็ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปเมนูอาหาร นะคะ จากนั้นแล้วก็ นี่ค่ะ จ้า คนกระเทียมไปเนาะ ก็ซอสไปหน่อย เอารสแบบ พอดีพอดีค่ะจืดๆนะคะ เหมาะสำหรับวัยอย่างเราๆนะคะ ผงนัวจ้า ก็ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปเมนูอาหาร ผงนัวจ้า ก็ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปเมนูอาหาร นี่ค่ะ ก็จะตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้น นี่ค่ะ ให้ เข้ากับกระเทียมนะคะ ตามด้วยมื้อนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ รสดีไปนิดนึง ก็ ไม่ต้อง เอารสแบบ พอดีพอดีค่ะจืดๆนะคะ เหมาะสำหรับวัยอย่างเราๆนะคะ หลังจากนั้นก็ตามไปด้วยให้ เข้ากับกระเทียมนะคะ ตามด้วยไข่ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ซุปคนไข่